อาร์เซน่อลป่วน ส่อไร้ หก แข้งหลักบุกหงส์แดงบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีก ศึกบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ อาร์เซน่อลเจองานหนักครับเมื่อกุนซือมิเกล อาร์เตต้า ส่อไร้กำลังหลักถึง หก รายในการบุกเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ เริ่มจากบูคาโย่ ซาก้าที่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาหลังต้องพักอย่างน้อย สามถึงสี่ สัปดาห์ ขณะที่กัปตันทีมอย่างมาร์ตินโอเดการ์ดเจ็บหัวไหล่จากเกมเดียวกัน แม้ยังมีลุ้นฟิตทันแต่ก็ไม่เต็มร้อยแน่นอน ส่วนไคฮาแวร์ตซ์ครับ การันตีว่าจะชวดลงสนามหลังจากที่บาดเจ็บหัวเข่า เบนไวท์ต้องรอเช็คความฟิตจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อ เช่นเดียวกับคริสเตียนนอร์การ์ดที่เจ็บไม่ระบุอาการและมีแววพลาดเกมนี้ไปอีกคน ด้านกาเบรียลเชซุสดาวยิงบราซิลก็ยังคงพักยาว และจะกลับมาได้ในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งทำให้แนวรุกของอาร์เซน่อลขาดความหลากหลายอย่างเห็นได้ชัด สถานการณ์นี้ถือว่าไม่สู้ดีนัก เพราะแม้อาร์เซน่อลจะออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีกในซีซั่นใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยม ชนะ สอง เกมรวดและนำเป็นจ่าฝูง จากผลต่างประตูได้เสีย แต่การบุกไปเยือนแอนฟิลด์โดยไร้แกนหลักหลายตำแหน่ง ย่อมเป็นบททดสอบสำคัญว่าทีมของอาร์เตต้าจะยังยืนหยัดไล่ล่าความสำเร็จได้หรือไม่ แฟนบอลปืนใหญ่คงต้องลุ้นอย่างหนักครับ ว่าจะได้เห็นซาก้าหรือโอเดการ์ดกลับมาฟิตทันในเกมใหญ่หรือเปล่า เพราะนี่อาจเป็นแมตช์ชี้ชะตาทิศทางการลุ้นแชมป์ตั้งแต่ต้นซีซั่น